ก็สบายดีเนาะมันนี่โคชิมาโซนแต่งหูลังซีเท่านั่นเองเนาะก่อนอื่นก็นเข้าไปที่แอปเนาะแล้วก็หาหมันได้ก่อนแล้วก็เพิ่มเพิ่มหูให้มันเข้ามาก่อนแล้วก็เลือกหูที่เราต้องการจะแต่งเนาะ ตัวอย่างค่อยเอาหุ่มนิเน่เพิ่มหุ่มนี้เขาแล้วก็เข้าไปที่เสียงแล้วก็เพิ่มประมาณ14หรือว่าแล้วก็เข้าไปที่อุณหภูมิเนาะประมาณห้า แล้วก็ไปที่ซีสมความอิ่มของสีประมาณ11แล้วก็ความสว่างประมาณเกาแล้วก็ไปตัวที่ซีเหลืองลบเต็มเลยเนาะหอรลอยเลยความอิ่มของสีลบเต็มซีตะไปกะลบเต็มเต็มเลยลบ้อยซีฟ้ากาลบ้อยความอิ่ม คองสี่เนอะวนวนรวบลวยความเิียมคองสี่สีสุดท้ายก็คือกันเนาะร,รอบลอยมันก็จะกลายเป็นลังสีเทาเดนเองเนาะเราต้องการให้หลังสีเทาเดิมกับปับเดิมปับได้ทุกทุกขั้นตอนเลยเนาะเปลี่ยนได้กับปับได้คือกัน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะถ้าเพืเอพ่อนู้เข้าใจก็ห้ามคืนก็นได้หรือว่าสโลมุดซัก็ได้ไปที่เข้ามาเบิร์วกาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอกบใจ